สวัสดีนะวันนี้ก็อยู่กับเกม LINE RANGERS หนุ่มก็ วันนี้จะมารีวิวนี่นะไอ เนี่ยเพื่อนซี้ของริมูรุนะ ก็เป็นตัวในการ์ตูนเรื่องเกิดใหม่เป็นสลามหนุ่มก็เรื่องนี้สนุกนะเออถ้าใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะสนุกจริงเรื่องเนี้ยยิงไว้ก่อน <laughs> ก็สาเหตุที่มาทำคลิปวันนี้หนุ่มเพราะว่ามีลูกแคนคนหนึ่งหนุ่มเขาได้ส่ง ไอ ดี เนี่ยให้ผมมารีวิวหนุ่ม ก็ไม่รู้ทำไมนะแต่ก็ขอบคุณมาก ก็ไม่รู้จะได้มีคลิปลงแหละเออไม่ได้ลงคลิปมานานแสนนาน ก็ถ้าวันนี้พูดติดขัดอะไรขออภัยด้วยหนุ่มเพราะว่าไม่สบายนะ โอเคเรามาดู skill กันก่อนเลยหนุ่ม skill แรกเป็นอะไรเนี่ยน้ำผึ้งแสนอร่อยหนุ่ม ก็จะเพิ่มพลัง ด้วยโอ้โห หวานเจี๊ยบดิ <laughs> เปิดมาปุ๊บก็เจออะไรไม่รู้เจอมิลเลียม มา มิลเลียมปะทะมิลเลียมหนุ่มก็มาดูกันเลย ส่วนตัวคิดว่าเราน่าจะชนะสบายหนุ่มเพราะว่า มิลเลียมเราเป็นร่างอันต้านะ เออ <laughs> เอาละตีกันแล้วยังไง ยังไงจังหวะนี้ ใครชนะใครชนะโอ้โห ทำไมเราไม่ออก skill เลยอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ทีมเราแม่งไม่ออก skill แหละ เราจะโดนชกตายนั่นน่ะยังไง ยังไงเอาลูกอุกกาบาตมาแล้ว อืมอ๋อ skill หนึ่งกินน้ำผึ้งหนม ติด buff หนม skill สองยังไม่รู้อ่ะเพราะว่า ยังไม่เห็นมันออก skill แหละ ลอง เบนิมารุ โอ้โหตัวอะไรไม่รู้ ลืมไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นเอ้ยไม่ได้ดูมานานการ์ตูนเนี่ยเลยไม่รู้นะ มาแต่ก็เคยดูอยู่แหละ อืม มาอันนี้ปล่อยจะปล่อยริมูรุไปด้วยหนุ่มไปช่วย buff มาตีเข้าไป คือ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่น LINE RANGERS หนุ่มเพราะว่ายังไงอะเกมมันไม่มีอะไรน่าสนใจนะเอ๊ะน่าสนใจหนุ่ม ก็ จะพยายามลงคลิปแล้วกันเออ อาจจะลง LINE RANGERS แหละ ไม่มีอะไรลงด้วย <laughs> มา ปล่อยไปขอฟีดเหรอ นี่กดโล่ไปเลย อ่า เอ้ยซูมเอ้ยนี่ไง skill สองโอ้โหตายเป็นแถบเลยเมื่อกี้ ยังไง ปล่อยไปปล่อยไปโอ้โห ชึบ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  แต่ยังตีบ้านยังไง โอเค เรียบร้อยนะผมก็ โดยรวม skill สองก็จะเป็นการ ปล่อยนั่นนะผมไอ้สีฟ้าๆนะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปืนใหญ่เหรอหรือได้ เป็นโดฟามิงโก้เหรอ <laughs> อะไรเนี่ย ระเบิดดาวมังกร อ๋อ ตอนแรกผมก็นึกว่าได้โดฟามิงโก้นะ <laughs> ส่วน skill แรกก็จะเป็นกินน้ำผึ้งหนุ่มก็จะติด buff นะ ส่วนตัวคิดว่ามันก็โหดหนุ่มอืม แต่ยังไม่รู้หนุ่มรอคนอื่นรีวิวดีกว่า อาจจะรู้รู้เยอะกว่านี้หนุ่มก็ แต่วันนี้ก็มีแค่นี้หนุ่มถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe หนุ่ม ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้หนุ่มเพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปมานานอ่ะมันพูดไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยจะต่อเนื่องเลยอ่ะ จะติดขัดๆอยู่นั่นแหละ ก็โอเคแหละวันนี้ก็บ๊ายบาย มิลเลียมนะผม